สวัสดีครับ ท่านผู้รับชมที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกครับ กับข้อมูลดีๆ จากม้าสีหมอกนะครับ ประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2566 นะครับ งวดที่แล้ว ออก 743 951 ข้างล่างออก 63 งวดที่แล้ว ผมคำนวณเป็น 74 มาออกข้างหน้า งวดนี้ ก็จะแก้ตัว ให้ท่านได้ รับชมข้อมูลดีๆ ตอนแรกว่าจะไม่ลง ม้าสีหมอกแต่มาดูไส้ในแล้ว มันเดี๋ยวจะขาด เดี๋ยว FC จะขาดข้อมูลดีๆไปนะครับ เลข ข้างหน้านะครับหน้าปกเลขประจำเล่ม ของม้าสีหมอกนั่นก็คือ วางไว้ที่2 3 8 5 7 5 7นะครับ2 3 8 5 7เป็นเลขที่ ตัดไม่ได้เลยนะครับงวดนี้ขาดไม่ได้เลย บนล่างถ้าท่านใดขาดแล้วก็ จับ ลอตเตอรี่ที่ไม่มี2 3 8 5 7ติดไว้2ตัวท้าย ของรางวัลที่1และเลขท้าย2ตัวแล้ว ก็ยากที่จะถูกนะครับ บน มอง อยากชี้ไปทาง เลข5 8นะครับเลข5กับ8นะบนงวดนี้ลองชี้ไป ส่วนล่างอยู่ที่2กับ7นะครับ อันนี้ นะอยากให้มองอยากให้ FC มองไปทางนั้นนะครับ ตอนแรกว่าจะไม่เอามาลงแต่ดูแล้ว เดี๋ยว FC จะ ขาดข้อมูลไปนะครับ มันสัมพันธ์กับ หลวงพ่อปากแดง นะครับที่เขาโฆษณาให้ดู ซึ่งผมก็ลงไปแล้วสามารถไปดูได้ นั่นก็คือ758นะครับ758อันนี้มันสัมพันธ์กันตอนแรกว่า ยังไงยังไงอยู่แต่ก็เลยเพราะมัน มีความคล้ายคลึงกันมากนะครับน่าจะได้รับ ก็ FC น่าจะได้รับชมนะครับ เพราะเลขมันไปทางทิศทางเดียวกันพรุ่งนี้รวย พรุ่งนี้รวยนะครับ ตัวมันเล็กไปเดี๋ยวขออนุญาตปรับนิดนึงนะครับ พรุ่งนี้รวย0เด่น0รอง6นะครับตัวเอามาใส่1กับ7เด่นรอง0กับ6 1กับ7 03 05 63 65อยากให้มองไป ตรงนี้นะครับคู่แรก ส่วนล่าง3 2 7ก็อยากให้มองไปที่7 2นะครับ ผมเลยนำมาเสนอเผื่อท่านผู้รับชม มีดวงอยู่ก็จะได้ โป๊ะเชะเข้าไปเลยนะครับ เลขเด็ดอาจารย์2กับ3มองที่2นะครับ คนสมองเพชรนะครับคนสมองเพชรบนอยู่ที่23 08อยากให้มองที่0กับ8ก็จะเป็น20 28 30 38นะครับดูที่0กับ8ส่วนล่าง2กับ9มองที่2ไว้ก่อนก็จะมี28ในนี้นะครับ28 27แล้วก็29งวดนี้ให้มองไปอย่างนั้นนะครับ ศาลเจ้าพ่อขุน บน2468 2468ก็จะเป็น20 02 42 92 08 48 98วิ่งตัวเดียวนะครับวิ่งตัวเดียว5นี่ก็น่าสนใจนะครับวิ่งก็น่าสนใจจึงอยากจะให้ท่านได้รับทราบข้อมูล หวยตะเคียนทองหวยเจ้าแม่ตะเคียนทองเด่น3รอง9ในสามเหลี่ยม3 2 5 7โดยเฉพาะ2กับ5กับ7 2มาก็จะเป็น21 23 26 29 5มาก็จะเป็น51 53 56 59นะครับ อยากจะให้ท่านได้รับชม เอาไปไว้เป็นข้อมูลในการพิจารณานะครับ ชุดถล่มเจ้ามือ ถล่มเจ้ามือ บน 5 ล่าง 0 เด่นทั้งคู่น่าจะอยู่ที่ ตัวนี้นะครับ ทั้งสองตัว บวกกัน อยากให้รับไว้พิจารณาคู่นี้นะครับทั้งคู่เลยจับคู่เลย นะครับ สิงโตแดง บน 2 3 5 8 9 2 3 5 8 9 อยากให้มองไปที่เลข5นะครับ2 3ตัว6 5 0 7 5 1 9 5 4แสดงว่าเขาเด่น5เหมือนกันนะครับ2ตัว50อย่าลืมนะครับท่าน5005เลขล่าง139นะครับ ซุปเปอร์เฮง บน3ล่าง7เจ้าพ่อปากแดง5 8 3 4ดึง5กับ3ผมอยากจะให้ดึง5กับ8นะครับดึง5กับ8ถ้า5มาก็จะเป็น5 3 3 5 5 6 6 5 5 7 7 5งวดที่แล้ว8 4 1 5ออก15นะครับงวดที่แล้ว ส่วน3ออกไปแล้วถ้ามา8ก็จะมาในชุดนี้นะครับ ฟันธง บน2ล่าง8น่าจะ เอาบวกกันเป็น28นะครับ แม่นบนแม่นล่างงวดนี้แม่นบน5มองไปที่05 45แล้วก็85 3ตัว905อันนี้คงหาซื้อ ยากแล้วนะครับ905ส่วนแม่นล่าง8น่าจะมองที่ชุดนี้นะครับ ผู้เฒ่านำโชค6กับ1นะครับ6กับ1ดูประกอบไว้นะครับ สรุปทีเด็ดบนล่าง บน5ล่าง2 งวดนี้น่าจะมาทั้งคู่นะครับ โดยเฉพาะ 5 50 53 56 59 950 059 นะครับ 95 950 905 ล่าง 2 น่าสนใจที่สุดคือ 27 28 29 นะครับ อยากจะเอามานำเสนอ เห็นว่าเลขอยู่ในเกณฑ์ที่ FC ช่องแอดหนุ่ยคุยเรื่องหวยน่าจะได้รับรู้นะครับ เราไปประกอบเลขทักษิณ เลขทักษิณบน 2 กับ 5 วิ่ง 5 ถ้า 5 มา 54 57 ถ้า 2 มา 24 27 นะครับ เลขอาจารย์หนูมงคล บน 2 เลขมงคลล่าง 5 อันนี้จะสลับที่กันนะครับ จากอาจารย์อื่นๆ ตัวนี้มักจะเป็นล่างและตัวนี้มักจะเป็นบนนะครับ สลับที่กัน จึงอยากจะเอามาให้ท่านดู ม้าสีหมอก 2 กับ 5 วิ่งบนเด่นเน้น 2 2 5 2 6 5 5 5 6 ม้าสีหมอก ล่าง 3 กับ 6 นะครับ ฟ้าลิขิต งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน วิ่ง 2 มี 0 2 5 2 6 2 ล่างมี 6 หน้าตัวนี้น่าจะเป็นล่างนะครับ น่าจะเป็นล่าง ให้มองที่ 2 นะครับ สั่งลุยบน 8 8 0 8 2 8 7 9 8 2 3 8 7 ล่าง 1 2 1 5 1 8 ทีนี้ก็ดูไว้นะครับ เจ้าแม่ตะเคียน เด่น 2 รอง 8 เลขในตาราง เลขในชุดก็จะเป็น 8 ขีดทับ 4 5 2 อยากจะให้เพ่งไปที่ชุดที่ติด 2 นะครับ เป็นเลขล่าง 1 2 เขากลับมาให้พร้อมเลยนะครับ ไม่กลับตัวตับแตกนะครับ นั่นก็คือ 2 3 3 2 2 5 5 2 2 7 7 2 2 8 8 2 ชุดนี้แหละที่ให้นำมาเสนองวดนี้ของใบตรวจม้าสีหมอกนะครับ คนสู้ชีวิต 2 8 นะครับ 2 8 อยากให้มองนะครับ เลขล่างนะครับ ส่วนเลขบน นะครับเลขบนอยากให้ FC ทุกคนมองไปที่ชุดนี้นะครับชุดนี้ แล้วก็อีกชุดหนึ่งก็คือเป็น เลขแม่นบนแม่นล่าง นะครับงวดนี้ คือเลขทั้งหมด มันสัมพันธ์กันที่555แล้วก็8กลัวว่า FC ของช่องแอดหนุยคุยเรื่องหวย จะพลาดข้อมูลนะครับจึงได้นำมาเสนอ นะครับ อยากจะให้ทุกท่านมีโชคนะครับในวันที่ 16 ไม่เสียเปล่าที่มาติดตามมากดติดตามผม ผมก็พยายามที่จะนำเสนอ ข้อมูลดีๆให้ท่านนะครับให้ท่านได้รับชม นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมมากดขอความกรุณาได้กดติดตามนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อ เผยแพร่ให้เพื่อนฝูงหรือคนที่ต้องการตัวเลขได้รับรู้รับทราบกันนะครับ กราบขอบพระคุณเจ้าของข้อมูลม้าสีหมอกด้วยนะครับขอให้ท่านรวยๆปังๆก็แล้วกันสำหรับ FC ทุกท่านก็ขอให้มีความสุขตลอดไปและให้รับทรัพย์กันทั่วทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ